เดี๋ยวเจ้าจะทำอะไรอ่ะ
ทาที่หน้าหน่อยสิ
อืม
คนต่อไป
อย่าผลักสิ
ผลักไปแล้วช่วยไม่ได้
ที่รังแกผู้อื่น
ก็หน้าตาเจ้ามันน่ารังแก
นี่ เหรินอันเลอร์ เจ้าพาข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่
เฮ้ยทำอะไร
อืมข้าช่วยท่านแต่งตัวไงพวกเราต้องแต่งให้ดูเป็นผู้ลี้ภัยแก้ขัดไปก่อนมา
เดี๋ยวดิคือ ข้า ข้าทำเองได้เลย
โธ่เอ้ยท่านจะห่วงเนื้อห่วงตัวไปถึงเมื่อไหร่กัน
นี่
มามามา
เออ เ
เอาไปถือให้ดี
เอ้ยเดี๋ยว เจ้าจะทำอะไรอ่ะ
ทาที่หน้าหน่อยสิ
อืม ก็ได้
เท่าแก
ไม่ไม่ไม่ไป
โอ้ย
โอ๊ย
หยุดก่อนนะขยะสังคมนี่พวกเจ้าสองคนทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เออท่านขุนนางทั้งสองพวกข้าหิวจริงๆ
ผู้ว่าการต้องการรักษาภาพลักษณ์ของบ้านเมืองบ้านนี้เมืองนี้ไม่เหมาะกับประชาชนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าไปซะ
ท่านขุนนางขอข้าวหน่อย
ข้าไม่มีให้เจ้านั่นแหละต้องให้ข้าอย่ามาหน้าด้านขอไป ถึงผู้ชายจะหล่อผู้หญิงจะสวยถ้าไม่รวยก็เข้าคุกไปดัน
เอาเร็วหน่อย อย่าโอ้เอ้
โอ้ยหิว
หิว
โอ้ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานเลยเนี่ย
โฆษณาว่าแจกข้าว ดูดิน้ำข้าวทั้งนั้น
คนต่อไป
มีกากข้าวอยู่หน่อยนึงอย่าชักช้ารีบเดินไป เดินเร็วๆดิ
คนต่อไป
เดินไป
อย่าผลักสิ
ผลักไปแล้วช่วยไม่ได้
ที่รังแกผู้อื่น
ก็หน้าตาเจ้ามันน่ารังแก พวกขอทานอยู่แถวนี้แหละ อย่าเข้าเมืองอีกนะ
ข้าไม่ไหวแล้วข้าหิวข้าเป็นกรดไหลย้อน
ไม่อิ่มเลยามากระบวยหนึ่ง
รีบมาเร็วๆเข้
ไม่มีข้าว
ด้านหลังก็เร็วๆหน่อยสิ ชักช้ายืดยาดอยู่ได้
ยามที่เขม่าวควันในสงครามชายแดนได้เริ่มต้นขึ้นพวกนางต้องส่งลูกชายตัวเองกับสามีออกไป รอจนถึงช่วงยามหน้าแล้ง ก็ต้องเป็นพวกนางที่ขุดคลองทดน้ำคิดไม่ถึงว่าในเวลานี้
พวกข้างหลังก็อย่าชักช้าล่ะเร็วเข้า รีบตักรีบไปซะ
องค์รัชทายาทมีสิ่งที่ท่านยังไม่เห็นอีกมากชีวิตนั้นเสมือนไร้ค่าประชาชนเหมือนหมูหมา
คนต่อไป
เป็นความผิดของข้าเอง
นี่ไม่ใช่ความผิดของท่าน แต่เป็นความผิดของขุนนางชั่วพวกนั้นพวกเขาคิดจะใช้มือค้ำฟ้าอย่างมีอำนาจและเงินตราทำให้ประชาชนต้องทุกข์ยาก
เจ้าต้องระวังคำพูดนะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
เขาเป็นคนใกล้ชิดของท่านถึงได้คิดสิ่งใดก็พูดสิ่งนั้น
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหยอกเล่นกันนะ
มาแล้ว
พอพอพอเลิกแจกครับฝนตกแล้วเก็บข้าวของครับ โจ๊กที่เหลือเททิ้ง ไม่มีแล้ว ไม่เหลือแล้ว
ข้าด้วย
เททิ้งให้หมด
เททำไมเล่า ครับจะกินได้
ทำไม
กลับกันเถอะ ตอนนี้
เราแบบนี้
อย่าตากฝนจนไม่สบาย
ตากตั้งนานแล้วนะเจ้าค่ะท่านดูโคลนที่หน้าท่านก็หายไปหมดแล้ว
รีบไประวังถูกจับได้ รันอันเลอร์
ฮะ
ทำให้ประชาชนสงบสุขและสืบเรื่องรัฐมู่เทียนข้าอยากทำสิ่งแรกก่อน
แต่หากเป็นสินค้าแล้วก็ทำได้ยากนะเจ้าค่ะ
มีสิ ข้าวของพ่อค้าที่ร้านข้าวไง
ที่แท้องค์รัชทายาทก็อยากเลียนแบบอาชีพปล้นสะดมของข้าเมื่อก่อนแล้ว
ต้องเอามาด้วยวิธีที่ถูกต้องต่างหากละ
ในเมื่อมีเหรินอันเลอร์ที่ทำการใดก็ราบรื่นอยู่ท่านต้องสมปรารถนาแน่ ฮะ